สวัสดีครับยินดีต้อนรับตอนเย็นด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมช่องนี้ก็ฝากนิดหนึ่งนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนะคุณผู้ชมวันนี้ตอนเย็นเรามาร่วมสนุกกันที่ สอง สอง win ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าที่นี่ยังไม่ควรพลาดเองสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาร่วมสนุกกันได้เลยที่ สอง สอง win นะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้จะเป็นเกมอะไรตอนเย็นเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าจ้าเอาล่ะผมเล่นเป็นเกม panfairy เองนะวันนี้เรามีมาที่ สองพัน นะคุณผู้ชมนะก่อนอื่นเดี๋ยวพาทุกคนไปดูตารางการจ่ายของเกมนี้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็น Y นะคุณผู้ชมแล้วส่วนคำว่า panfairy จะเป็น free game ต้องมาสามตัวสี่ตัวห้าตัวถึงจะได้สิบห้า free spin นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็นรายการจ่ายมากที่สุดไปน้อยที่สุดนั่นเองเกมนี้มีทั้งหมดเก้าฮะเก้ารายจ่ายเลย <laughs> น้อยจัดโอเควันนี้เราจะเล่นตาละยี่สิบแล้วกันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดไปเลยจ้า ปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บ วันนี้ผมบอกเลยว่าเรามีมาที่ สองพัน ได้สัก สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แล้วกันเนาะผู้ชม น่าจะกำลังโอเคนะ โอ้เป็นเห็ดนะ โอ้ โอ้มันเป็นปีเตอร์แพนนะเป็นปีเตอร์แพนนะฮะ ปรึบ ฟรึบ โอ้โห พันแปด โอ้โหเหลือพันเจ็ดอย่างไวครับตอนนี้คือตอนนี้ไม่มีอะไรเข้าเลยนั่นน่ะ โอ้โหแผ่นแฟรี่อันเดียว ถ้าเข้าอีกอันนี้คือจบเลยนะน่ะคุณผู้ชม สุดจัดประหลัดบอก เฮ้ยบินอีกแล้วเป็นปีเตอร์แพนอีกแล้วนะฮะ อุ้ยผมรู้ว่าเป็นแผ่นแฟรี่เมื่อกี้ โอ้ตอนนี้เรามาอยู่พันหกแล้วเนี่ย ปาบปาบปู ปะระปะปูปะระปะปู เอประประบูบูบู ตึกตะปิวปิวโปปิวปิว เอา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 หมุนมาสี่สิบครั้งแล้วไม่ได้อะไรเลยเว้ย ผมขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับอย่าเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งใจไม่นิ่งอย่าวิ่งเส้นทางนี้ครับผม โอ้ยแพนเฟรรี่มาสองตลอดเลยอ่ะ อู้ปีเตอร์แพนมาอีกแล้ว อู้เป็นบิ๊กชนะเลยครับผม อู้อ้าว อย่างนี้เราก็ต้องเลิกสิฮะผู้ชมฮะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เรามาเท่าไหร่มาสองพันใช่เราขึ้นไปสองพันสามเฉยผู้ชมก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมบอกแล้วว่าที่นี่บอกแล้วดวงใครดวงมันนะผู้ชมก็อย่างที่บอกครับไม่บังคับสำหรับใครที่อยากร่วมส่งคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้จ้า